สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วิชานาฏศิลป์นะคะสำหรับนักเรียนม หนึ่ง นะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ คุณครูชื่อคุณครูแอนค่ะ อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ รายงานตัวนะคะ รายงานตัวค่ะ ลีนามาแล้วค่ะอ่าประมาณนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเลยนะคะทุกคน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชานาฏศิลป์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเรื่อง นาฏยศัพท์และภาษาท่าค่ะ คือนาฏยศัพท์นะคะนักเรียน นาฏยศัพท์นะคะหมายถึงศัพท์ที่ใช้เรียนเกี่ยวกับวิชานาฏศิลป์ไทยนะคะ เป็นศัพท์เฉพาะที่ใช้เรียกเกี่ยวกับท่ารำค่ะ ที่ใช้แสดงหรือใช้ฝึกเพื่อในการแสดงโขนละครนะคะ เป็นศัพท์ที่ใช้ในวงการนาฏศิลป์ไทยค่ะทุกคน สามารถสื่อความหมายได้ทุกฝ่ายนะคะ ในการแสดงต่างๆ นาฏยะหมายถึงเกี่ยวกับการฟ้อนรำค่ะ เกี่ยวกับการแสดงละครนะคะ ศัพท์หมายถึงเสียงคำ คำยากที่ต้องแปลนะคะ แต่เมื่อนำมาสอดคล้องกันก็จะหมายถึงศัพท์ที่ใช้เรียนในวิชานาฏศิลป์ไทยนะคะ นาฏยศัพท์นะคะ เราก็จะแบ่งออกได้เป็นลักษณะมือนะคะ ก็จะมีตั้งวง กับจีบนะคะ ตั้งวงนะคะ เราจะเรียนลักษณะการตั้งวงก่อนนะคะ การตั้งวงคือสี่นิ้วชิดติดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บนิ้วโป้งไว้ข้างในนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะการตั้งวงนะคะ ก็จะมี ตั้งวงบนนะคะ ลักษณะปลายนิ้วจะอยู่ตรงแง่ศีรษะ แง่ศีรษะคือตรงนี้นะคะ ตั้งวงบนค่ะ ตั้งวงกลาง ปลายนิ้วจะอยู่ระดับไหล่นะคะ ตั้งวงล่างจะอยู่ระดับชายพกหรือว่าสะดือนะคะ ตั้งวงหน้า จะอยู่ระดับหน้านะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวปฏิบัติพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวปฏิบัติลักษณะการตั้งวงพร้อมกันนะคะ ตั้งวงบนค่ะ ตั้งวงกลางค่ะ ตั้งวงล่างค่ะ ตั้งวงหน้าค่ะ อ่าสำหรับการตั้งวงผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นลักษณะการจีบนะคะ ลักษณะการจีบก็คือ เอานิ้วโป้งนะคะ จรดข้อที่หนึ่งของนิ้วชี้ นี่ค่ะ แล้วที่เหลือทั้งสามนิ้วกรีดออกไปนะคะ ให้เป็นลักษณะเหมือนพัดนะคะ อันนี้เรียกว่าลักษณะการจีบนะคะ ลักษณะการจีบก็จะมี จีบปกข้าง แบบนี้นะคะ ใต้ท้องแขนจะเป็น แนวตรงนะคะ จีบปกข้างค่ะ จีบปกหน้านะคะ หันจีบเข้าหาหน้าตัวเองนะคะ จีบปกหน้า จีบหงายชายพกค่ะ จีบส่งหลังค่ะ เดี๋ยวค่ะแป๊บหนึ่งนะคะครูแอนหามุมก่อนนะคะอ่าจีบส่งหลังนะคะส่งนิ้วไปข้างหลังนะคะแขนตึงนะคะจีบส่งหลังค่ะ จีบหงายแขนตึงค่ะเดี๋ยวแป๊บค่ะ <laughs> อยู่แบบไหนเนี่ยจีบหงายแขนตึงค่ะ จีบคว่ำแขนตึงค่ะอ่าเดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันนะคะเอียงซ้ายค่ะ กดศีรษะคอแล้วก็เอวนะคะลักษณะการเอียงซ้าย ลักษณะการเอียงขวานะคะ นี่มือขวาของครูแอนนะคะ ศีรษะคอเอวนะคะลักษณะการเอียงขวาค่ะ กดลงไปนะคะ ภาษาท่าค่ะ ลักษณะภาษาท่านะคะหมายถึง สีหน้าท่าทางที่เป็นธรรมชาติอย่างเช่นคำพูดกิริยาอาการนะคะความรู้สึกมาปฏิบัติเป็นท่าทางทางด้านนาฏศิลป์ไทยนะคะภาษาท่าเป็นการสื่อความหมายแทนคำพูดในวิชานาฏศิลป์ไทยนะคะอ่ะพร้อมแล้วนะคะสำหรับภาษาท่าที่คุณครูจะสอนนะคะจะเป็นพื้นฐานของการเรียนนาฏศิลป์ไทยนะคะท่าที่หนึ่งมีชื่อท่าว่าท่ารักนะคะเอามือประสานกัน หน้าอกนะคะปลายนิ้วอยู่ตรงหัวไหล่นะคะท่านี้เรียกว่าท่ารักค่ะพระนางยักษ์ลิงจะมีลักษณะการปฏิบัติท่ารักที่คล้ายกันนะคะท่ารักค่ะทุกคน อ่าหนูปฏิบัติตามครูแอนไปเลยนะลูกท่ารัก อ่าท่าที่สองนะคะท่าอายคือเอาฝ่ามือ แตะที่แก้มนะคะแล้วก็เอาปลายนิ้ว เด้งออกไปนะคะแต่ถ้าทำอย่างนี้เขาเรียกว่า ปวดฟันค่ะนักเรียน อ่ะ ท่าอายค่ะทุกคน อายอ่า ต่อไปท่ายิ้มนะคะท่ายิ้มคือใช้ลักษณะมือของการจีบนะคะลูกแล้วก็เอามาจีบที่มุมปากนะคะลักษณะการยิ้ม อ่าต่อไป ท่าร้องไห้ค่ะท่าร้องไห้นะคะจะเอา ตรงนี้นะคะฝ่ามือ ปิดเหนือคิ้วนะคะแล้วหนูก็ก้มหน้าลงนะคะร้องไห้เวลาร้องไห้เราจะสะอื้นใช่ไหมลูกแต่เวลารำเราไม่สามารถร้องไห้เสียงดังได้เราก็ทำลักษณะการสะดุ้งตัวนะคะ จะเป็นลักษณะการร้องไห้นะคะร้องไห้เสร็จแล้วเราจะเช็ดน้ำตากันค่ะเวลาเราร้องไห้จริงๆ <laughs> เราร้องแล้วเราเช็ดน้ำตาอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เวลาเรียนนาฏศิลป์เราไม่สามารถร้องไห้แบบนั้นได้ หรือเราไม่สามารถเช็ดน้ำตาอย่างนั้นได้เวลาเรียนนาฏศิลป์เราก็จะทำสวยๆค่ะเอานิ้วกลางออกมาค่ะทุกคน แล้วก็แตะที่หัวตานะคะ เช็ดทางไหนเอียงไปทางนั้นลูกปาดจากหัวตาไปหางตาค่ะ อีกข้างหนึ่งค่ะเช็ดน้ำตาลูก โอเค ได้หรือยังคะร้องไห้กับเช็ดน้ำตาโซเฟียค่ะเพิ่งมาค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะต่อไป ร้องไห้ เช็ดน้ำตา ถ้ารักถ้าอายถ้ายิ้ม ถ้าโกรธ อ่าถ้าโกรธนะคะเราจะใช้นิ้วนะคะชี้ไปข้างหน้า แล้วก็กระทืบเท้าค่ะ อย่างนี้ค่ะทุกคนเวลาครูแอนโกรธก็จะ อย่างนี้นะคะ ถ้าโกรธค่ะต่อไปถ้าเธอ ถ้าเธอนะคะ ไหนเอ่ยกล้อง ถ้าเธอชี้ไปข้างหน้านะคะใช้นิ้วชี้ชี้ไปข้างหน้าถ้าเธอถ้า ตัวเราหรือว่าถ้าฉันนะคะ เอา ลักษณะมือจีบนะคะมาไว้ตรงหน้าอกนะคะ ฉัน หนูอยากให้ทำท่าอะไรบ้างนะคะสำหรับภาษาท่าที่ใช้ในการเรียนวิชานาฏศิลป์ไทยหนูอยากรู้ท่าอะไรนะคะหนูสามารถคอมเมนต์เข้ามาให้ครูแอนแล้วเดี๋ยวครูแอนจะปฏิบัติให้หนูดูนะคะแต่ก่อนอื่นเราจะมาปฏิบัติภาษาท่าทั้งหมดที่คุณครูสอนพร้อมกันนะคะหนูทำตามคุณครูนะคะ ท่ารัก ท่าอาย ท่ายิ้ม ท่าตัวเราหรือว่าท่าฉัน ท่าเธอ ท่าโกรธ เนี่ยเราอยากรู้ภาษาท่าของวิชานาฏศิลป์ไทยท่าอะไรนะคะ ท่าเดินค่ะโอเคค่ะท่าเดินนะคะเวลาเราเดินในชีวิตประจำวันลูกเวลาเราเดินในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะเราก็เดินไปเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นในศัพท์ของวิชานาฏศิลป์ไทย เราก็จะเดินอย่างนี้นะคะโอ้โหเวลาเดินก็ต้องงวยหน้านิดนึงนะลูกนะ เดินค่ะไปตลาดลูก เดินค่ะ กล้องมันไม่เห็นนะเนาะไม่รู้แม่จะไปอยู่ตรงไหนเนี่ย อ่ะเราเดินนะคะ เดินค่ะ เดินไปค่ะ ลักษณะการเดินค่ะ เก่งมากลูก ต่อไปปฏิเสธค่ะ หรือว่าไม่เอา ถ้าปฏิเสธหรือว่าไม่เอานะคะ เวลาเราบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่ซื้อไม่ซื้อ อย่างนี้ใช่ไหมคะ ในชีวิตประจำวัน วิชานาฏศิลป์เราก็จะเลียนแบบให้ลักษณะคล้ายๆกันนะคะ กับการใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ถ้าปฏิเสธหรือว่าถ้าไม่นะคะ เราก็จะเอาหนึ่งมือเท้าสะเอว ลูกจ๋าเวลาเรียนวิชานาฏศิลป์เวลาเท้าสะเอวเราจะไม่จิกเหมือนแม่ค้าในตลาดชี้หน้าด่ากันอย่างนี้นะคะ เราจะ ใช้ปลายนิ้วเด้งออกนะคะ แล้วก็ ปฏิเสธนะคะ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ท่านี้คือท่าปฏิเสธนะคะ ใครที่ยังอยากจะทราบ ภาษาท่านะคะในชีวิตประจำวันนะคะว่า เราจะ ใช้ลักษณะท่าทางเป็นอย่างไรก็สามารถทักมาถามคุณครูได้เลยนะคะ เราเรียนรู้กันไปแล้วสำหรับภาษาท่าและนาฏยศัพท์นะคะ หนู มีคำถามจะถามคุณครูไหมคะ หนูเอาใบงานขึ้นมาก่อนลูก อันดับแรกเมื่อกี้ที่เราเรียนไปทั้งหมด หนูเอาใบงานมาเลยค่ะ เอาใบงานมาแล้วก็หนูก็ดูท่าทั้งหมดว่า หนูไม่รู้ท่าไหน หนูสามารถกดเข้ามาถามคุณครูได้เลยนะคะ ภาษาท่านาฏยศัพท์เดี๋ยวครูแอนจะทวนพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่จะหมดเวลาไปนะคะ ใครยังไม่ตื่น ใครยังไม่เข้ามาค่ะ ตื่นลูก อ่ะ นาฏยศัพท์หมายถึงศัพท์เฉพาะที่ใช้เรียนในวิชานาฏศิลป์ไทยจะมีลักษณะที่ครูสอนเป็นพื้นฐานคือการตั้งวงการจีบและการเอียงนะคะสำหรับภาษาท่าคือเป็นภาษาที่ใช้ในการแสดงนาฏศิลป์ไทยโดยเฉพาะนะคะ ก็จะมีท่ารัก ท่าอาย ท่ายิ้ม ท่าโกรธ ท่าตัวเรา ท่าเดิน ท่าปฏิเสธนะคะ สิ่งที่คุณครูสอนไป ใครอยากรู้ท่าอะไรบ้าง คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับนาฏยศัพท์นะคะ ท่าที่คุณครูสอนไปนะคะ ก็จะมีตั้งวงก่อนนะคะ ตั้งวงบนค่ะ เดี๋ยวลูกหามุมแป๊บ ตั้งวงบนค่ะ จะอยู่แง่ศีรษะนะคะ ตั้งวงกลางค่ะ ระดับไหล่นะคะ ตั้งวงล่างนะคะ ระดับชายพกหรือว่าระดับสะดือนะคะ ตั้งวงหน้านะคะ อยู่ตรงหน้าค่ะ ต่อไปลักษณะการจีบนะคะ จีบปกข้างค่ะ จีบปกหน้าค่ะ จีบหงายชายพกค่ะ จีบส่งหลังค่ะ ลักษณะแขนตึงนะคะ จีบส่งหลังค่ะ จีบหงายแขนตึงค่ะ เอาท้องแขนขึ้นข้างบนนะคะ เอาจีบชี้ขึ้นไปบนฟ้านะคะลูก จีบคว่ำแขนตึงค่ะ คว่ำแขนลงนะคะ เอาจีบลงมาที่ดินนะคะ ต่อไปนะคะ ลักษณะการเอียงซ้ายนะคะ มือซ้ายครูแอนอยู่ทางนี้นะคะ เอียงซ้ายค่ะ เอียงขวาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านาฏยศัพท์นะคะ สับสนเหรอคะ สับสับสมอะไรคะลูก ซูฟิ ท่าปฏิเสธเมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วนะคะท่าปฏิเสธคือท่านี้นะคะต่อไปภาษาท่าที่คุณครูสอนไปวันนี้นะคะ ท่ารักค่ะ ท่ารัก ท่าอายค่ะลูก ท่ายิ้ม ท่าตัวเราค่ะ ท่าเธอค่ะ ท่าปฏิเสธค่ะ ท่าเดินนะคะเดินไปเลยค่ะเดิน เดิน นะคะท่าเดินนะคะ